สวัสดียามเช้า FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ของป้าแมวมีราคา70 บาทค่ะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่50 บาทจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีนะคะ ก่อนจะพาไปดูบอนสี เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูแม่ป้าแมวก่อนนะคะ ค่ะแต่ก่อนนั้นป้าแมวให้ดูภาพนี้เนาะที่เขาตัดนี่นะคะกำลังจะตัดเนื้อนี่คือหมอเขา กำลังจะทำการตัดเนื้อร้ายแม่ป้าแมวออกนะคะ แล้วต่อมาเป็นรูปนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ตัดแล้วนี่นะคะ ใต้นิ้วโป้งมือแม่ป้าแมวก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่อันนี้คือ ตัดแล้วนี่การเป็นการล้างแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะก็คือแผลก็ดีขึ้นมา แต่ว่าแม่ป้าแมวก็ปวดนะคะ ปวดมาก นี่ค่ะ ตอนนี้แม่ป้าแมวก็คือจำอะไรไม่ได้เลย แม่ป้าแมวก็เอาแม่ออกมาจากโรงพยาบาลนี่นะคะ
อ๋อ
เป็นมือ
ว่าอะไร
เดี๋ยวป้าแมวต้องล้างแผลให้แม่เองนะคะ FC นี่นะ นี่นะคะแผล
ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรหรอกยายนั่งเฉยๆเดี๋ยวจะไปขายต้นไม้ก่อน
คุยกับใครอ่ะ
แม่ปวดแผลมากก็คือ พูดง่ายๆว่าไม่รู้จะอยู่กับป้าแมวนานแค่ไหนไม่ได้แช่งแม่ตัวเองนะคะ เพราะว่า ถ่ายคือสังเกตว่าแกตัวร้อนทั้งคืนป้าแมวก็นอนเฝ้าทั้งคืนนอนด้วยกันกับแม่ ถ่ายรู้สึกว่าจะเป็นถ่ายออกดำๆเนาะอันนี้ก็ แล้วแต่ อยู่ได้แค่ไหนแล้วก็สุดความสามารถของเรานะคะ วันนี้ป้าแมวก็มาขายบอนสีให้ราคาถูกๆจ้ะ ค่ะ ขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะ โทรได้ทั้งสองเบอร์ add ได้ทั้งสองเบอร์เลยจ้า ใบช้ำฉาที่ป้าแมวยังค้างอยู่ พรุ่งนี้เดี๋ยวป้าแมวส่งต่อนะคะเพิ่งไปรับแม่ออกมาจากโรงพยาบาล แล้วก็ต้องกราบขอโทษทุกท่านค่ะ ขอโทษอย่างมากเลยนะคะ ที่ป้าแมวส่งล่าช้าไปเที่ยวนี้นะคะ ต่อไปนี้จะเป็นส่งการปกตินะคะพรุ่งนี้วันเสาร์ป้าแมวไม่ส่งนะคะ ขอส่งเป็นวันจันทร์จ้ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ปลายทางป้าแมวขออยู่ที่60 บาทนะคะ ปลายทางจ้ะ มาเริ่มที่ดารานพรัตน์ค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะ ด่างทุกกระถางนะคะ ดารานพรัตน์ค่ะ นี่ก็จะออกด่างเขียวนะคะ ออกด่างเขียวสวยค่ะ หลอดใหม่มาก็เปิดด่างมาแล้วจ้ะ มีทั้งหมด4กระถางค่ะ เอาไปกระถางละ70 บาทนะคะ ทรัพย์เจริญค่ะ ทรัพย์เจริญสวยๆเลยค่ะ มีมาให้4กระถางค่ะไอ้3กระถางนะคะ เอาไป70 บาทเท่ากันค่ะ อยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ FC ไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ นี่รอให้เขาโตขึ้นมานะคะ นี่ไซส์แข็งแรงแล้วค่ะ70 บาทนะคะ ต่อมากระถางนี้ค่ะ FC ต้นนี้ องค์หญิงทอฝันนะคะ แผงต้นนี้สวยมากนะคะเป็นอมชมพูเลยนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป2ต้นค่ะ70 บาทค่ะ มาต้นนี้นะคะ ปอแก้วนะคะ ปอแก้วเอาไป70 บาทนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ต่อมาต้นนี้ค่ะ เป็นสีปาดค่ะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ70 บาท มาด้านนี้นะคะ ด้านนี้มีเรือสุพรรณหงส์นะคะ แล้วก็มี ต้นนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้สักทีหนึ่ง มีบอนกาบนะคะต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นนางเกาสุริยาจ้ะได้ ทั้งหมด ในกระถางนี้มี3ต้นนะคะ เอาไป70 บาทจ้ะ มีกระถางเดียวนะคะ ต่อมาเป็นชายชนค่ะชายชนกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่ แดงสวยๆอย่างนี้ขออยู่ที่100 บาทค่ะมีกระถางเดียวจ้า ต่อมาด้านนี้ค่ะนางสวาหะนะคะ FC นางสวาหะมีมาให้2กระถางนะคะกัดสีสวยแบบนี้แล้วนะคะ นางสวาหะกระถางนี้ได้คู่ไปกับ หงดารุณนะคะคู่ไปกับหงดารุณเนาะ นางสวาหะ ป้าแมวขออยู่90 บาทนะคะ เอาไปกระถางละ90 บาทนะคะ FC มีอยู่2กระถางนะคะด้านนี้คู่ก็น่าจะเป็นเหล้าปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวดูชื่อก่อน ชื่อก็มองไม่เห็นแล้ว เหล้าปีนะคะคู่ไปกับเหล้าปีนะคะ FC นางสวาหะคู่กับเหล้าปีนางสวาหะคู่กับหงดารุณนะคะเอาไปกระถางละ90 บาทจ้า มาด้านนี้ค่ะเป็นฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ FC เมืองกาญนะคะจังเป็นตับจังหวัดนะคะฟอร์มใหญ่มากนะคะ ได้หลายต้นเลย เอาไป70 บาทค่ะในกระถางนี้มี4ต้นนะคะนี่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะ มีอยู่2ฟอร์มกอนะคะ2ฟอร์มกอค่ะฟอร์มกอละ70 บาทจ้ะ ต่อมาค่ะกวักโพด่างค่ะ FC หลอดใหม่มากระด่างสวยนะคะกระถางนี้ป้าแมวขายให้อยู่ที่150 บาทนะคะมีกระถางเดียวค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะสวยนะคะมีกระถางเดียวจ้ะ หลอดใหม่มากระด่างเปิดด่างมาสวยนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ FC อันนี้สวยมากๆเลยค่ะนี่ไซส์ต้นแม่พันธุ์เลยนะคะแม่พันธุ์ป้าแมวมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้สวยมากค่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะ FC ป้าแมวมีมาให้2ฟอร์มกอนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ แดดมันแจ๊ดไปไหม FC ได้มา2ฟอร์มกอนะคะสวยมากค่ะ ด่างสวยค่ะขอฟอร์มกอละ100 บาทนะคะ FC ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ฟอร์มกอละ100 บาทจ้ะ นี่เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะทุกต้นเลยนะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยจ้ะ ต่อมาเป็นฮกหลงบุษบานะคะ FC มีมาให้2กระถางนะคะ กระถางละ350 บาทค่ะ แต่ละกระถางเดี๋ยวป้าแมวดูก่อนนะกระถางหนึ่งมี เดี๋ยวนับต้นให้ดู ประมาณ กี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ถึง 8ต้นนะคะ FC ถึง8ต้นนะคะ350 บาทนะคะ หลวงพ่อพูนค่ะในกระถางนี้มี2ต้นนะคะไป70 บาทจ้าเวลากัดสีจะออกชมพูสวยมากนะคะหลวงพ่อพูนจ้ะ ยักษ์สุรพัฒน์ค่ะ FC มีต้นเดียวกัดสีสวยค่ะ นี่ไม้สร้างหัวแล้วจ้าเอาไป70 บาทจ้า เศรษฐีสุพรรณค่ะ FC ในกระถางนี้มี กี่ต้น สองต้นนะคะสองต้น70 บาทค่ะเศรษฐีสุพรรณจ้ะ ค่ะป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาฝาก FC เท่านี้นะคะป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า